สวัสดีครับ ทนรอพี่บ้างจะหาทาง แวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบาง รอมานานเดินน้องเมียเพอเจอกันไม่คำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้แก่น้องเป็นเมียอายมันดังกันเด้น้อย คนงามเอ่ย เอาเชิญ เดนเซอร์สาวสวยมา เห็นใจคนมีเมียเฮียปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสามใบ เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้า อย่าพึ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยหัวใจคอยขอเวลาพี่บังทั้งน้องยังเอาคอยและเจ้าหักกันแต่สองคนหักกันมานะโดดบ่มีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีแม่แล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวเธอจมแล้วรถลัดไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคนเพ้อเพ้อไปหลายเราบางคนเพ้อเพ้อไปหลายเราละเมอแต่เสือเจ้าเสมียไอ้หูมาถามก็อาจถามใจพี่เศร้าคิดหูว่าเฮาทำผิดแต่ก็เลยบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปพี่ทางใด จะไปกอดหอมน้องให้เชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เป็นพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ข ไปหวานชั่วจังเอาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียบ่เคยวางป่าปล่อยโอ้เนื้อกูหน่อยเอ็นใจอายแน่นอนแต่รอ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  รอรอต่อจอบไปลงบาน คิดถึงตาหวานสู่แรงโซ ขอบคุณ รางวัลน้ำใจนะครับผมครับ ผมตากล้องสวยๆนะครับ ปวดขาป่ะเนาะ ครับผม เมื่อยฝนพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณ แม่แม่พี่ๆครับที่ชมจากทั้งบ้านนะครับผมขอบคุณแก๊งสาโทแล้วก็บ้านน้ำปอบติงลีที่ครับนำมาให้กำลังใจลูกหลาน บ้านเกิดเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะครับผมฝนกระตกป่วยไปลงมานะครับผมเป็นยังครับขอบคุณพ่อบีนะครับอีพอ นะครับผม มาขายบัตรซอยอีพอนะครับผม <laughs> มาบ้านเกิดเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะครับผมอ่ะ โมโมหลายใหญ่ห้าพี่น้องจดจัดต่อเลยครับอาจารย์รักนะครับผม กินหอดสาวฟังลำครับผม ไม่พมไม่พม ละแสบหัวใจปานไฟ เจ อายยืนถึงเวที บ่เห็นเจ้า ตกใจว่า อยู่ใส่นอสาวฟังลำอยู่ใส่สาวฟังลำ คนเคยหัว นอนยุ่มยามตาหวาน ช้ำเบิ่งผิดชาย หน้าเวทีบ่นัดไว้ เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บ่เคย มา มาเด้อสาวฟังลำมาเด้อ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีฟังพบคนนี้หน้าเวทีวันนี้ก่อนมา ไอออกมาลำอยากย้ำคำเตือนสัญญาไปส่องมองหาเจ้าคงบอกมาฟัง ลำ หนีไปกำไปทำงานใจจนไม่หน่อยบอกเอาหนีไปกำไปทำงานใจจนไม่หน่อยบอกเอาเย็นลมหนาวภาษาบ้านคุณไปสนยศสาย ทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเต้นนมบ่ติดบ่คือนมเพื่อชีวิต หมดสิทธิ์ได้ของคนหา ออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลัยเต้นไปลำไป ใจหัวใจละกำหัวใจไอ้ชอบขึ้นหอดแต่สาวฟังลำไผ่น้อที่มาช่วยดามหมอลำคนช้ำลอมสโลม หนาวลมตองแต่ใจตามองไม่เห็นน้องเอานี้หนาวลมตองแต่ใจตามองไม่เห็นน้องเอานี้หน้าเวทีผู้สาวก็หยิบเป็นเจ้านางน้ำเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเบาหยอกแต่กะหูอยู่ดอกว่าแฟนเทเปิ้นหึง ฝากคำไปหาสาวฟังลำที่เคยลำพึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ่งที่เคยฟัง ลำ สั่งคำไปน้ำเสียงลำหลองสั่งคำไปน้ำเสียงลำลองเป็นคำนองว่ากินหอดแฟนเขาพ่อผู้เจ้าละมาแจ้วนานใจนั้นหลานใจมองหาคิดถึงเก้าตาที่คอยหยิบแฟนจะให้ทดแทนที่คงไม่ได้ออกลำย้ำใดหัวใจจำ ขึ้นหอดสาวฟังลำ ผู้เคยซึ้ง ขอบคุณครับ ช่องห่าวแต่เนาะ เฮ้อเฮ้อ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
เอ้ยเบาติงลี่
อย่างไตออกพ่อ
อย่างตายออก
ครับ
เอาติปาดปานั่นติลา
มันเอาครับผม
มันเอาเอเอานี่ภาษาไทยเขาคืออะไร
ครับ มันเอานะครับแปลว่ามันห่อน
มันฮอน
ครับ
โอ
ห่อนแห้งมั้นเอานะเอาฝนครับผม
ภาษาอีสานนี่เอา ภาษาไทยนี่ร้อน
ร้อน
ร้อนมาก
ภาษาญี่ปุ่นก็คือ
ภาษาญี่ปุ่นไม่ยังเอา
อ๋อ
ขันบ่หูจักมึงสิเว้าที่หยังเอา
เอาก็อ๋อ
อ๋ออ๋อ
มันอ๋อ
โอ้ยเนาะ สิเสียงก็บ่เสียฮะ
เอาแม่เข้าไปใส่แม่ข่อยไปใส่ละบัด
แม่เจ้าผู้ใดเดียวนี่แม่
เจซี่นั่นเด้พ่อ
เอาเจซี่นี่แม่เจ้าติ
แม่ครับ
โอ้ย
เป็นผู้
คัน เจ้าเอิ้นเจซี่แม่เจ้าจะเอิ้นข่อยพ่อได้
เอิ้นหยังสนะ
มันไกลกันโพดเอิ้นไอ้ตัวเนาะ
แต่เอิ้นทวดเป็นจันเนาะ
โอ้ยบ่ละเอาไอ้ก็ได้
เอาหยอกไปซื้อพ่อ ครับบ้านเดียวกันเนาะ
<laughs> ครับผมบ้านเดียวกันศิลปิน
ครับ เบื้องหน้าก็หูแล้ว
หน้าตาดีๆนี่คือบ้านเฮา
หน้าตาดี
หน้าตาดี
ทุกคน
ทุกคน
หน้าตาเหมือนกันด้วย
บ่หลา
บอกเอาคือจีบอกคือ
พอดีกว่าอยู่
เอาดีกว่านิสัยเหมือนกันไหมครับ
กะ มีส่วน
<laughs> ส่วนไหนอ๋อ
ส่วนที่ดีลูก
คนที่ดี
ส่วนที่ดี
ครับผม
ครับผมอัธยาศัยใจคอนะผมหักแพงนะผมแฟนๆที่ให้ความหักความแพงความอุปการะ
ครับ ครับ ครับ
กับทีมงานกับศิลปิน
ครับมันนี้เป็นแกนแห้งครับได้กลับมาอีพอ
ครับ ดีใจแห้งไหล
กลับไปหายายหาแม่
ไปหายายหาแม่
ครับผมมันไกลบ้านเจ้าของ
อ๋อเอามาไกลบ้านเจ้าของแล้วก็ไปเยี่ยมคุณแม่เนาะ
แม่นครับ
เอาบัตรบาลาบุปการี
ครับผม ครับ
นะผมคันบ่มีเพิ่นเฮากับบ่มีมือนี
กับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เฮามีมือนีได้ภูมิใจที่สุด ก็คือแฟนคลับ
แฟนคลับ
พี่น้องที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้ความผลักดันเป็นศิลปินที่พี่น้องรู้จักกันอันสื่อสุดและไล่อำไอนี่คือเห็นอมคือ
เต้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
อาบน้ำที่คือเฮียใจเฮียแต่ลูก
บอกให้แม่เอายาสีฟันขึ้นมานำแจ๊แฟ่ชาเป็นสัน
ฮะ
โอ้เฟชา
โอ้โบราณแห้ง
โอ้ย มันคอเนาะ
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้น้องติงลี่ชาลงแล้วกันน้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธ
ติลี่ยังเกาะติลี่ยังเกาะ
น้องเอิร์ธ ติง
หน้าตาดีครับ
ฮะ
หน้าตาดีติงลี่
พระเอกหนุ่มหน้าตาดีน้องติงลี่
ครับผมขอบคุณครับ
ชานรงค์
ครับ
ชานโล
เอาตั้งใจให้น้องก็ได้
ใส่
เอิร์ธพิชิตชัยบ่ เอิร์ธพิชิตพงษ์โอ้ย้
โอ ยเนาะ
กูหลงซื้อ
เสียลูกหลายๆ
เอิร์ธพิชิตพงษ์ตั้งใจให้น้องดู
สายยาว
พระเอกหนุ่ม นุ่นทำให้เอิดเติด
โอ้ย
น้องเนิร์ดวงศิลป์ จ้องแต่เดียวเด้อ
นุ่นหำมึงกับพุทธโลกจิตเนาะโอ้ย
ก็ได้เจ้านะตัว จะไม่ได้ใส่แม่มันอยู่นี่เนาะ เอาแม่เอาจัดการดูของเจ้า
เอา
ว่าเบิ้ง
ให้เจซีลองตั้งฉายาให้ลูกไส้มันกันเอา
เนี่ย
เหลียวเบิ้งหน้าเหลียวเบิ้งหน้า
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาก่อน
นา
กูขึ้นอยู่
เอา ซื้อบุกบาจากข้างนอก เป็นมัดแล้ว
เอิร์ธ
มันหลายคนมันตีแม่เดี๋ยวนี้
โอ้มันคิดว่าพ่อเรียกบ่เดินนี่
บอแมน เจ้าตั้งกันนะพี่
ศิลปินผู้พาไปเกิด
นั่น นี่เขาคือของแท้เนี่ย
แมนบอ
ครับ ศิลปินแกสี่ผู้พาไปเกิดเอามากว่า ของกว่า
เอาพี่น้องฝากลูกไส้สองคนนี้ไว้กันแล้วกันน้องเอิร์
นั่น ครับผม
ครับ
ธพิจิตรพงศ์หรอกค่ะน้องติงลี่ชาญณรงค์
ครับ
เด็กหน่อยทางบ้านคอค่ะ
ครับ
บ้านมึงนี่เจริญข้างเนาะ
เจริญแห้งครับภาคไป
เป็นโควิดบานๆเลยขอบคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะ
เขาเศร้าเบิดแล้ว
เราเศร้าเบิดแล้วครับ
ที่
เออ
สองหมื่นกระเช่า
กูพาหมากูไปรอเป็นอยู่มันมาเป็นเสย
โอ้ย
กูอยากมันเชยเนาะ
ตีวันพาผัวไปเนาะ
ว้า เอ้าให้น้องติงลี่ก็น้องเอิร์ธไปพักผ่อนกันแล้วกันค่ะฝากซอยเชียร์แน่กันแล้วกันจะลืมจะถิ่มจะปลาลูกไส้เมซี่กันแล้วกันเอาพี่หลอด
ครับ